ทุกคนเพชรไปออก MV มาค่ะ Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพชรในช่อง petchz อีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ MV ของใครที่ไหนไกลนะคะ ก็เป็น MV ของ Scott Kozdra เป็นเพื่อนสนิทคนอเมริกันของเพชรเองนะคะ หลายคนนะคะน่าจะคุ้นหน้าสกอตมาจากการ cover เพลงรักติดไซเรนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นเพลงที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ ได้ยอดวิว 5 ล้านวิว 6 ล้านวิว นางก็เป็น musician เนาะ เป็นนักดนตรี เป็นนักร้องนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยนางก็ได้ออกเพลงใหม่ของนางออกมานะจ๊ะ เป็นมิวสิกวิดีโอที่มีฉันอยู่ด้วยชื่อเพลงว่า Close Enough นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้นะนางก็บอกมาคร่าวๆประมาณว่ามันเป็นเรื่องที่สะท้อนคนสำคัญในชีวิตของนางต่างๆ แล้วก็มีฉันแกๆซึ่งต้องบอกทุกคนว่าเพชรกับสกอตเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะเป็นเพื่อนกันมาได้นานขนาดนี้คือ
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละฟากโลกอะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยเรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยแบบเรามีอะไรเราแชร์กันทุกอย่าง support กันทุกอย่างเลยนะคะ คือชีวิตเพชรอะกราฟขึ้นอะส่วนหนึ่งก็มาจากสกอตเลยนะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่ามันน่าจะมี footage ที่แบบสมัยตอนที่เพิ่งมาหากันช่วงแบบ 2-3 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นเพชรก็จะยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ <laughs> อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ Scott Kozdra Close Enough
If you were living alone in my world,
นั่งอย่างโดดเดี่ยว
you would try to understand you would try to understand too. Sometimes I'm so
โอ้ นั่นมันฉันทุกคนเห็นไหมหน้าเก่าฉันเอง
confused about love. Why you do the things that you do, why you make me feel.
โอ้ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะทุกคน สิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวขอดูหน่อย It means more than words can say วันเกิดอะไร ทุกคนสิ่งนี้ <laughs> มันคือลายมือฉันเอง มันคืออะไรหรอ ช่วงแรกที่เรารู้จักกันใช่ไหมคะ เรามีการส่งแพ็กเกจหากัน แพ็กเกจก็คือพัสดุอะไรเงี้ย ข้ามโลกข้ามทวีปไปเลยจ้า ฉันก็ส่งของมากมายไปให้นางอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด แล้วก็สิ่งที่อยู่ตรงกลางนั้นคืออะไร มันคือ น่าจะเป็นตัวหนังที่ไปดูด้วยกันมั้ง แล้วก็ไปดูเรื่อง Pikachu ใช่ปะไปดูเรื่องปิกาจูใช่ไหม ตอนนั้นน่ะจะมีเพชร มีน้องชายเพชร แล้วก็มีสกอตไปดู ใช่ไหม คือนางก็ไม่เปิดชื่อเรื่องด้วยแล้วฉันก็ Hey, I don't remember I'm sorry but I only remember that we went to watch Pikachu together so it should be Pikachu, right? <laughs>
Why you make me feel like you do. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away.
And I'm just lucky you were close enough that you would always stay. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away.
พอเห็นแบบนึงนะพอเห็นเพื่อนมานั่งทำอะไรแบบนี้ก็แอบตลกนิดนึงไม่ได้ตลกแบบว่าล้อเลียนนะแบบว่าเออไม่เคยเห็นมุมนี้ไง
But you just tried to push me back so I could find my way. You're someone that I don't deserve.
อุ้ย
I'm always trying to find my worth.
อย่า ร้องไห้อ้าวบริตนี่
You've never asked a thing from me.
มีสกอตสองคน ดูหนังกับบริตนี่บริตนี่ก็จะเป็น girlfriend ของสกอตนะคะ ซึ่งเพชรเป็น FC <laughs>
I'm always saying what I need. And sometimes I might have it rough, but you've always been enough for what I've been through. I don't deserve you.
อะไรวะ
I don't deserve you.
ทำอะไรอ่ะ อ๋อก็คือจะ
I don't deserve you.
อาบน้ำเหรอ Chapter 2
Sometimes I'm
This is Thailand I remember chapter 2 อันนี้น่าจะเป็นตอนที่นางอยู่ไทยเหรอ Thailand
so confused about home. Is it the place we live we do?
I'm อุ๊ย ทำไมอ่ะ แกน่าเกลียดไหมน่าเกลียดไหมดูฉันสิ ฉันขี่มอไซค์แล้วฉันใส่หมวกกันน็อกนะ นั่นคือฉัน
Or the place we live when it's through? Sometimes I'm just caught up in my insecurities. Nothing really changed about
นี่ก็ลายมือฉัน ฉันจำได้ Thank you for everything you always be my best friend Low five. <laughs> Yeah, I really mean that. You are still my best friend. Like, we have been through a lot of things and you always support me, you always forgive me, even I did something so bad to you, but you still move on, forgive me. Yeah.
You, but I always make an excuse. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away. And I'm just lucky you were close.
อันนี้นะทุกคนปฏิทินพวกเนี้ยที่มันเพิ่มขึ้น หมายถึงว่าเขาอะจากเมืองไทยกลับไปที่อเมริกากี่วันแล้ว ทุกคนงงปะ
Stay. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away.
อุ๊ย 730 วัน 999 วันเลยเหรอ พูดจริงพูด เล่นนะ
But you just tried to push me back so I could find my way.
เฮ้ยฉันเห็น footage ที่แบบว่าเป็นสกรีนตรงนั้นอะ <laughs> ตัวฉันนี่น่ะ
You're someone that I don't deserve. I'm always trying to find my worth. You've never asked a thing from me.
อุ้ย
I'm always
this ตอนไหนวะ คือเราอะเจอกันสองครั้ง2 ปีทุกคน เออ อันเนี้ยครั้งที่สองที่เจอกัน
แล้วคือตอนนั้นน่ะคือนางมา flight ดึกมากฉันก็ไปรับนางเว้ยแล้วฉันก็ง่วงมากสมองไม่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็คือก็อ่ะถ่ายคลิปทักทายนิดนึงเป็นไงบ้าง say hi say hello นิดนึงจ้าอะไรอย่างงี้
saying what I need.
บ
Sometimes I might have it rough, but you've always been enough for what I've been through. I don't deserve
ทุกคน ฉันบ้า
I don't
เอาใหม่ขอกลับไปดูอันเมื่อกี้ใหม่เดี๋ยวปะคือฉันทำอะไรอ่ะ
What I've been through. I don't deserve.
แกคือตอนนั้นน่ะเพชรเชื่อและเพชรรู้ว่า footage จริงๆอ่ะมันมีหลายฟุตที่แบบเพชรบ้ามากทุกคน ถ้าเกิดใครแบบว่า become my best friends แล้วอะ become my close friends อะจะรู้ว่าจริงๆแล้วฉันเป็นคนที่ปัญญาอ่อนมาก ฉันเป็นคนที่ติงตอง ฉันเป็นคนที่บ้า <laughs> แต่ว่านางคัดมาเฉพาะตอนที่แบบว่าออกอากาศได้ <laughs> อันนี้คือความลึกซึ้งมากอะทุกคนคือนางก็มีความแบบว่าทำเป็นรูปออกมาเนาะเป็นตอนที่แบบเจอกันในครั้งแรกและครั้งที่สองสังเกตจากผมนางนะ คือถ้าผมนางยาวหมายถึงครั้งแรกผมนางสั้นหมายถึงครั้งที่สอง แกดู สิ
I don't deserve you.
แกทำไมเพลงมันเศร้าอ่ะ I don't deserve you what do you mean หมายความว่าอะไรอ่ะทำไมเพลงมันเศร้าขนาดเนี้ย แต่เอาจริงอ่ะฉันรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเพลงมันต้องตีความแล้ว MV เนี่ยก็ต้องตีความต้องมีความ interpret เยอะเลยเราจะดูแล้วเข้าใจตรงๆไม่ได้มันมีความ artistic ศิลปะ
I don't deserve you. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away.
ฉันชอบฉากนี้จังมันเหมือนฉันกำลังดูซีรีส์อยู่เลยบริตนี่
And I'm just lucky you were close enough that you would always stay. 'Cause
เฮ้ย มุมนี้นางหล่อนะบริตนี่ก็สวยฉันบอกแล้วมันเป็นฉากซีรีส์
when I tried to hold you close, you pushed away. But you just tried to push me back so I could find my way. You're someone that I don't deserve. I don't deserve. You're someone that I don't deserve. I don't deserve. You're someone that I don't deserve.
ฉันกรี๊ดกร๊าดทุกครั้งที่เป็น footage จากไทยแลนด์เพราะฉันกลัวฉันมีความ insecure มีความระแวงว่าแบบมันจะเอาฟุตไหนมาใช้คือทุกคนคือแบบว่ามันจะมีหลายตอนมากเลยเพชรอะไม่ห่วงสวยไงเพชรก็จะแบบหน้าสดหน้าโล้นแล้วบางทีสิวขึ้นเผลออะไรเงี้ยฉันก็แบบแกจะเอาหน้าฉันตอนนั้นออกหรือเปล่าเนี่ย
You're someone that
อ๋อแล้วก็ฟุตเมื่อกี้นะคะ ก็คือเพชรจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่สกอตก็จะเป็นคนซ้อนท้ายฉันเอง
I don't deserve. I don't deserve. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away.
Final shot ดูหน้าฉันสิ หน้าใหม่แล้วนะคะ ก็ เพิ่งถ่ายไปไม่นานนะคะ ไม่ใช่ฟุตจากเมื่อก่อนใดๆ แล้วคือนั่นเนี่ยฟุตเมื่อก่อนที่แบบว่าฉันคิดว่ามันจะทำลายฉันไม่เลย ฟุตตอนนี้เนี่ยแหละทำลายฉันเอง
Lucky you were close enough that you would always
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตายแล้วมันขำฉันนึกว่ามันร้องไห้ จริงๆ เมื่อกี้ฉันนึกว่านางร้องไห้ ฉันนึกว่าตกใจว่าเป็นอะไร แต่เดี๋ยวนะ ฉันต้องตีความนะ มันมีความปฏิทิน 999 หมายความว่านางอ่ะจากประเทศไทยครั้งล่าสุดมา 999 วันแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้องมาคิดอีกทีว่ามันนางหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยทำไมต้องเลข 9 999อ๋อมันอาจจะสุดแค่นี้เพราะว่า 1,000 มันไม่พอแล้วหรือเปล่า ไม่รู้
Stay. 'Cause when I tried to hold you close, you pushed away. But you just tried to push me
อุ๊ย ฉันน่ารักอยู่นะ
find my way. You're someone that I don't deserve. I'm always trying to find my worth. You've never asked a thing from me. I'm always saying what I need. And sometimes I might have it rough, but you've always been enough for what I've been through. I don't deserve you. You're someone that I don't deserve. I'm always trying to find my worth. You've never asked a thing from me.
ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วจะ back to Thailand
I'm always saying what I need, and sometimes I might have it rough, but you've always been enough for what I've been through. I don't deserve you.
ลบแล้วแสดงว่ามันหมายถึงว่าอีก 100 วัน เขาก็จะได้กลับมายังประเทศไทย จบยัง จบพอดีเลย จบด้วยอันนี้แหละ ดีลบ100 หมายถึงว่าอีก 100 วันก็จะมาถึงไทยแลนด์แล้ว Scott, you did such a great job. Your voice, your MV, a lot of effort you put into this music video. I want to say congratulations. <laughs> And that's awesome. Like everything looks so great. ทุกคนดูมาจนถึงตอนนี้ยังไงก็ช่วย support Scott ด้วยนะคะ นางแบบว่าตั้งใจทำเพลงมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงของนางเองเป็น original music แบบนี้เนาะ ในการถ่าย MV นางทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน production ทุกอย่างนางเก่งมากทำได้ขนาดนี้ ทุกคนนะคะสามารถไปฟังเพลงนี้ Close Enough ได้นะคะ ทุกช่องทาง streaming ทุกอย่างเลยนะคะ JOOX Spotify YouTube Music นะคะ ไป support นางด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ Scott ก็ยังทำ cover เพลงด้วยนะคะ นางก็จะลง cover เพลงที่เป็นแบบของเอเชียเยอะ
cover เพลงไทยอย่างนี้นะคะร้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นนะคะ
คือนางก็มีความตั้งใจไว้ว่าอยากจะเป็น channel ที่รวบรวมดนตรีจากหลากหลายประเภท หลากหลายมุมมอง หลากหลายวัฒนธรรมผ่าน channel ของนางอย่างนี้นะคะ ใครที่แบบชอบดนตรีชอบฟังเพลง แล้วก็ชอบในผลงานของนางนะคะ ฝากไป subscribe นางด้วยนะคะที่ช่องที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าทุกคน support เพชรเพชรก็อยากให้ทุกคน support Scott ด้วยนะคะ เพราะว่านางก็เป็นเบื้องหลังของเพชรในหลาย ๆ อย่างในการทำช่อง YouTube เลย ยังไงทุกคนนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไม่ต้องทำที่ช่องเพชรก็ได้ แต่ไปทำที่ช่อง Scott ก็ได้นะคะ นางต้องการ full of your support นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งช่อง Scott Kozdra ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกับเพชรในช่อง petchz ในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย